สวัสดีครับทุกคนนี่ฮะทุกคนอุปกรณ์เฉพาะ3ดาวของด้วงมาเนาะนี่เป็นเข่าของมันเลยใช่เข่ายูนิคอร์นฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันจะเท่แค่ไหนนะหล่อเท่นี่ เอาละฮะ นี่ไงผึ้งกระจายที่ผมเคยบอกนี่ฮะทุกคนผมเคยเจอนะฮะทุกคนที่มันเป็นกิวอ่ะมาให้สู้อะไรไม่รู้นะฮะทุกคนไปลองกิวอ่ะ เนี่ยดูนี่เนี่ยนี่แหละเอฟเฟกต์กระจายนี่แหละฮะทุกคนหล่อเท่นี่ ต่อยทีนึง ต่อยร่างโคนพอดีในเรื่องมาเลยนั่นน่ะ ไหนเราสุ่มหน่อยซิเผื่อด้วงมา ไม่มีทางหรอกมันพิเศษ <laughs> โอ้โห โอเคฮะทุกคนแล้วตอนนี้ก็มีกิจกรรมใหม่มานะฮะทุกคน ดาวดวงเดือนอะไรไม่รู้นะฮะทุกคนเนี่ยมันของเหมือนของเซิร์ฟไทยเนาะ นี่มันก็มีไอเทมประมาณนี้เลยเนาะ เนี่ยของเหมือนของเซิร์ฟไทย ของเซิร์ฟไทยเต๊ะเลย ดูดิ ทุกอย่างเหมือนเลยฮะกรอบโปรไฟล์ก็เหมือนเนาะ โอเคฮะทุกคนแล้วนี่ก็โอเคเหมือนได้หนายุง2ตัวฮะทุกคน เพิ่งเริ่มเนาะโอเค งั้นวันนี้ก็มีวันนี้แหละชอบก็กดไลค์ด้วยเนาะไปละ